เกาหลีเว้ยเกาหลีเว้ย คุณเกาหลีเว้ย โอ้โหเกาหลี
2PM 2PM เราเต้นด้วยเต้นเต้น
เต้นท่าที่วันนั้นอ่ะ
งานซื้อวอร์ดเขายกเลิกเลยฮะ
ใช่เลื่อนไป21 เมษา
ไม่ใช่
ไม่เลิกเลื่อน
ซูเปอร์จูเนียร์
ตีครับพี่เจอ ไม่ทัน
ครูวันนี้มีหมูย่าง
ปั๊บให้
บ้าเก็บไปเลย
จริงเหรอ เอาเข้าไปเติมด้วย เอาเข้าไปเติมด้วยเดี๋ยวออกมาลำบากฝนตกนะ
เอาล่มไปด้วยดิ
ตัดไปเรียบร้อยไม่เป็นไรหลับเดี๋ยวดูพวกเรามี
ร้านนี้ดนตรีเขาพังๆนะ
อะไร
ดนตรีพังๆแต่พวกพังๆยังมา
อะไร
ที่เนี่ยดนตรี
เนี่ย ข้างไหนอะ ข้างนี้นะ
คือข้างหน้ามันมีทางเข้าข้างหน้าแต่ว่าไม่รู้เขาจะ
แล้วเขาก็เดินทางนี้กันนะ เอาเหรอไหนอะ
แม่งสวยว่ะ
สีนี้ป่ะ
ฮัมเมอร์
มันก็มอง
ก็มองอยู่
เข้าได้ร้าน
ไม่เจอกันมาถึงแล้ว โอ้ยน่ารักที่สุด